บทที่ สี่สิบ ถูกตบหน้าอีกครั้ง เมื่อได้ยินว่าพ่อของหลิวลี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณวัตถุ เพื่อนร่วมคลาสทุกคนในเหตุการณ์ก็ส่งสายตาเหยียดหยามและเห็นใจต่อเย่เฉิน พวกเขารู้สึกว่าเย่เฉินช่างโชคร้ายจริงๆ อยากสร้างภาพปรากฏว่าต้องพบกับผู้เชี่ยวชาญระดับบุคคลสำคัญที่ไม่ใช่ว่าตัวเองตบหน้าตัวเองหรอกหรือ ถ้าอีกเดี๋ยวพ่อของหลิวลี่ หลิวเย่เซินลงมาเขาก็ไม่ใช่ว่าอายเสียยิ่งกว่าอายหรอกหรือ เซี่ยวซู่หลันเองก็อายเล็กน้อยกระซิบกับเย่เฉินว่า เย่เฉิน เพื่อนร่วมคลาสหลายคนดูอยู่นะ คุณอย่าปากแข็งเลย ไม่อย่างนั้นจะน่าอายมากกว่าเลยนะ ก่อนที่จะมาเย่เฉินได้บอกเรื่องเกี่ยวกับที่ซื้อภาพวาดแล้ว แต่เขาบอกว่ามันราคาไม่เท่าไหร่ ตอนนี้มาบอกว่ามูลค่าหลายหมื่น เซี่ยวซู่หลันก็ค่อนข้างไม่มั่นใจขึ้นมาฉับพลัน รู้สึกว่าเย่เฉินอาจจะโกหกเพื่อเอาหน้า ทว่าเย่เฉินไม่สนใจสักนิด เริ่มพูดว่า ในเมื่อพวกนายไม่เชื่อ งั้นก็ให้ผู้เชี่ยวชาญมาระบุให้แน่ชัดไปเลย พูดอย่างนั้นแล้วก็พูดอีกว่า จริงสิ ทุกคนอย่าลืมล่ะ เพื่อนร่วมคลาสหวังถึงไฟ ให้ตายก็ไม่สำนึกผิด ยังจะสาบานอีก ครั้งนี้ต้องกินโต๊ะ หวังเถิงเฟยคิดถึงเรื่องที่รถถูกเผาเมื่อครู่ จึงด่าอย่างเข็นเขี้ยว เคี้ยวฟันว่า เย่เฉิน นายแม่งอวดดีให้มันน้อยหน่อย เรื่องแข่งรถเมื่อครู่ เป็นฉันที่ถูกนายครอบงำ ฉันเต็มใจยอมรับความพ่ายแพ้ ครั้งนี้กูก็ยินดียอมรับความพ่ายแพ้เหมือนเดิม ถ้าภาพวาดที่นายให้มีมูลค่านับหมื่นจริง กูจะยอมกินโต๊ะ แต่ถ้ามันไร้ราคา นายจะกินไหมล่ะ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า ได้ ถ้ามันไร้ราคา ฉันกินก็ได้ ภาพวาดนั้นถึงแม้ไม่ใช่ภาพวาดที่มีชื่อเสียงอะไร แต่ที่จริงแล้วมันคือผลงานของหวงเซินจิตรกรแห่งราชวงศ์ฉิง และร้านขายของเก่าแห่งนั้นเป็นเครือข่ายระดับประเทศ มีการรับประกันของแท้ ถ้าไม่ใช่ของแท้ มีการรับประกันชดใช้ให้ถึงสิบเท่า เพราะฉะนั้นภาพวาดนี้จึงไม่สามารถเป็นของปลอมได้ เซี่ยวซู่หลันอยากห้ามเย่เฉิน แต่ยังไม่ทันตั้งตัวเลย เย่เฉินก็ตกลงไปแล้วจึงหมดหนทาง ดังนั้นจึงแอบถอนหายใจคนเดียว ตงหลังหลินก็ค่อนข้างประหลาดใจทำไมเย่เฉินได้ถึงมั่นใจนัก ที่จริงแล้วเมื่อดูให้ดีๆ คนคนนี้ยังคงลึกลับ วันนั้นที่เถียนเซียงฟู่ ท่านหงหาผู้โด่งดังก้มหัวให้เขาอย่างคาดไม่ถึง มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ เธอยังไม่เข้าใจโดยมาตลอด แต่ในใจเธอก็มั่นใจว่า ตัวตนของเย่เฉินต้องมีความลับบางอย่างแน่ หวังเถิงเฟยรู้สึกว่าในที่สุดเขาก็มีโอกาสที่จะแก้แค้นได้แล้ว โพ่งออกมาทันที ดี ทุกคนเป็นพยาน เราให้หลิวลี่ลี่เชิญพ่อของเธอลงมาสักครั้ง ช่วยเราประเมินให้แน่ชัด หลิวลี่ลี่ต่อสายโทรออกโดยตรงต่อหน้าทุกคนพูดว่า คุณพ่อคะ คุณลงมาที่นี่ครู่หนึ่งค่ะ เพื่อนร่วมคลาสของเต้าคุณให้ภาพวาดมาภาพหนึ่ง อยากรบกวนให้คุณมาตรวจสอบให้หน่อยค่ะ หนึ่งนาทีต่อมา ชายชราคนหนึ่งก็เดินลงมาช้าๆจากบันไดชั้นสอง บุคคลนี้คือผู้เชี่ยวชาญการประเมินโบราณวัตถุหลิวเย่ว์เซิน วันนี้เป็นวันเปิดร้านอาหารของลูกสาวกับว่าที่ลูกเขยของหลิวเย่ว์เซิน เขาจึงเชิญเพื่อนเก่ามาด้วยอยู่ด้วยกันในห้องส่วนตัวชั้นบน ได้ยินว่ามีภาพวาดโบราณที่ต้องประเมิน ทันทีที่นิสัยมืออาชีพเกิดขึ้น จึงรีบลงมาดู หลิวเย่ว์เซินก้าวเดินขึ้นเวที หลิวลี่ลี่รีบยื่นของขวัญที่เป็นภาพวาดให้เขาแล้วพูดว่า คุณพ่อคะ คุณพ่อรีบประเมินภาพนี้หน่อยค่ะ มีคนบอกว่ามันมีมูลค่าหลายหมื่น พูดอย่างนั้นแล้วเธอก็มองไปยังเย่เฉินด้วยสีหน้าดูถูก ยาจกที่เกาะผู้หญิงกินให้ภาพวาดโบราณหลายหมื่นหยวนใครจะเชื่อ ไม่ต้องเดาก็รู้ภาพวาดต้องเป็นของปลอมแน่ คนอื่นๆก็คิดเหมือนกับเธอ ไม่มีใครเชื่อว่าเย่เฉินจะสามารถให้ภาพวาดหลายหมื่นได้ หลิวเย่ว์เซินรับกล่องของขวัญไปท่ามกลางสายตาของสาธารณชน ดึงเอาม้วนออกมาแล้วเปิดมันอย่างระมัดระวัง ภาพวาดโบราณเป็นสีเหลืองบางส่วน มันดูต้อยต่ำด้อยค่ามาก เพื่อนร่วมคลาสหลายคนที่ชอบตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกพูดว่า โอ้พระเจ้า ดูแล้วไม่เหมือนของดีอะไรเลย นั่นสิ นั่นสิ ฉันดูแล้วราคาแค่ห้าสิบหยวนเท่านั้นล่ะ เดาว่ามันยังไม่คุ้มค่ากับกล่องนั้นเลยว่าไหม กล่องนั้นน่าจะราคา เจ็ดสิบแปดสิบบาทนะ หลิวเย่เซินพิจารณาภาพอย่างละเมียดละไมครู่หนึ่ง หลังจากดูไม่กี่นาทีถึงได้ยิ้มและถามว่า ภาพวาดนี้ เพื่อนร่วมคลาสของเต่าคุณให้มาเหรอ ใช่ค่ะ หลิวลี่ลี่พูดว่า และยังเป็นของเพื่อนสนิทตอนมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ เมื่อคำพูดนี้ที่หลิวลี่ลี่คิดอยู่ในใจก็คือ เย่เฉินเป็นเพื่อนสนิทกับหวังเต้าคุน แต่ให้ขยะมูลค่าไม่ถึงร้อยหยวน จะให้คุณพ่อของฉันได้เปิดเผยคุณต่อหน้าสาธารณชนเดี๋ยวนี้เลย แต่ทว่าใครก็ไม่คาดคิด หลิวเย่เฉินกลับถอนหายใจและพูดว่า ดูเหมือนเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนที่ดีมาก ใครจะยินดีมอบของล้ำค่าเช่นนี้ให้ เมื่อทุกคนได้ยินคำพูดนี้ก็ต่างตกตะลึงพึงเพริด นี่มันสถานการณ์อะไรกัน ของล้ำค่าเหรอ ขยะนี้เป็นของล้ำค่ามากเลยเหรอ หวังเถิงเฟยคิดอยู่ในใจว่า ของล้ำค่าแม่งมึงสิ มึงไปถนนโบราณเพื่อซื้อดอกไม้ปลอม ฉี่ใส่แล้วทำให้มันดูเก่า แล้วก็เหมือนดูเป็นภาพจริงขึ้นมา ขณะนี้หลิวเย่ว์เซินพูดอย่างจริงจัง นี่คือผลงานที่แท้จริงของหวงเซินจิตรกรในราชวงศ์ชิง ถึงแม้หวงเซินไม่ถือว่าเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงมากนัก แต่ก็เป็นหนึ่งในจิตรกรที่โดดเด่นมากคนหนึ่ง เป็นหนึ่งในแปดเอกของหยางโจ้วจิตรกร พูดอย่างนั้นแล้วหวังเย่ว์เซินก็พูดอีกว่า ภาพวาดนี้ฉันสันนิษฐานว่าราคาซื้อขายในตลาดอยู่ที่ประมาณมากกว่าสองแสนหยวน มากกว่าสองแสนหยวน หลิวหลีลี่โง่เขลาไปเลย เธอคิดว่าของสิ่งนี้ไม่คุ้มกับราคาร้อยหยวน ใครจะไปคิดว่ามันมีมูลค่ามากกว่าถึงสองแสน หวังเต้าคุนก็ตกตะลึงไปเช่นกัน โพ่งออกมา พระเจ้า เย่เฉินนายให้ของล้ำค่าขนาดนี้กับฉันได้ยังไง มันแพงเกินไป เย่เฉินพูดอย่างไม่ใส่ใจ เต้าคุน มันเป็นเรื่องของจิตใจ ไม่ต้องสนใจเรื่องราคาให้มันมากนักหรอก หวังเต้าคุนสะเทือนในใจมาก คิดไม่ถึงจริงๆว่าเพื่อนสนิทในมหาวิทยาลัยจะจริงใจมากขนาดนี้อย่างไม่น่าเชื่อ หวังเถิงเฟยหน้าตาอึ้งตกตะลึง นี่มันสถานการณ์อะไรกัน ขยะนี่มีมูลค่ามากกว่าสองแสนงั้นเหรอ มันมีมูลค่ามากกว่าสองแสน ไอ้ห่าแม่งนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย เพื่อนร่วมคลาสทุกคนก็ตกใจ คราวนี้ใครก็ไม่กล้าดูถูกเย่เฉินอีกแล้ว เพราะสุดท้ายแล้วเขาเป็นคนที่มอบภาพวาดโบราณมูลค่ามากกว่าสองแสนให้เป็นของขวัญโดยไม่คิดมาก ในใจทุกคนก็อิจฉาหวังเต้าคุนจนเกือบตาย สุดยอดจริงๆ ได้รับของขวัญราคาแพงเช่นนี้ในงานเปิด ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมาก ตอนนี้ลิ่วหลี่ลี่ตกใจมาก เปลี่ยนมุมมองต่อเย่เฉินใหม่ในทันที พ่อของตนอยู่ระดับไหน ใจเธอรู้ดีที่สุด ในเมื่อพ่อตนบอกว่าภาพวาดมีมูลค่ามากกว่าสองแสน เช่นนั้นมันก็มีมูลค่าตามนั้นแน่นอน โอ้สวรรค์เพื่อนร่วมคลาสของหวังเต้าคุน มอบของขวัญที่ราคาแพงเช่นนี้ ความโอ้อวดนี้ไม่ใช่ว่าใหญ่มากหรอกหรือ คิดถึงตรงนี้ เธอก็มองเย่เฉินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยแสงดาวเปล่งประกาย เซี่ยวสู้หลันถามด้วยความไม่เข้าใจ เย่เฉิน ภาพวาดนี้คุณจ่ายไปเท่าไหร่กันแน่ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยแล้วกระซิบว่า ที่จริงแล้วไม่ได้จ่ายอะไรไปมากนัก สาเหตุหลักคือภาพวาดนั้นเป็นคนรู้จักขายให้ผม มันก็เลยลดให้ ดังนั้นจึงคิดราคาถูกให้ผม เซี่ยวสู้หลันอดจะพูดไม่ได้ว่า ภาพวาดมากกว่าสองแสนขายให้คุณไม่กี่พันหยวน ยังมีคนดีแบบนี้เหลืออยู่อีกด้วยเหรอ เย่เฉินพูดอย่างบางเบาว่า ที่จริงมีคนจำนวนมากที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเงินขนาดนั้น ผมก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ไม่อย่างนั้นผมจะมอบภาพวาดนี้ให้เต้าคุณเหรอ เซี่ยวสู้หลันพยักหน้าเบาๆที่เย่เฉินพูดนั้นไม่ผิด ถ้าเงินสำคัญมากก็จะไม่มีใครให้ของแพงเช่นนี้ ดูเหมือนว่า ถึงแม้ว่าสามีของตนจะไม่ได้โดดเด่น แต่จิตใจวิญญาณก็สูงส่งเลยทีเดียว ขณะนี้เย่เฉินลุกขึ้นยืน มองหวังเต้าคุนที่กำลังหน้าตาตื่นตระหนกลุกลี้ลุกลนถึงถามยิ้มยิ้มว่า เพื่อนร่วมคลาสหวังเถิงเฟย โต๊ะนี่นายจะกินยังไง จะเอาปากกัดกินโดยตรง หรือจะให้เอามีดมาสับเป็นชิ้นๆ ให้นายกินทีละชิ้นดี
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ